สวัสดีค่ะ Thaiban TV กับแอดมินหญิงนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้แอดมินก็อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้มาทำโรงทานที่วัดเทพชัยมงคลนะคะ ผีเรือล่มนะคะ และวันนี้นะคะก็หลังจากที่ทำโรงทานเสร็จเรามาขอโชคกันนะคะคือมาถึงนะคะพี่อิงเขาบอกว่าไม้นี้นะคะเขาบอกว่าเห็นวิญญาณอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็มีคนได้สามตัวตรงมาแล้วก็เลยนำมาถวายให้กับทางวัดนะคะ แต่แอดมินมาถึงแอดมินเห็นตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ไหมเตง
อืม
แถวๆนี้เมื่อกี้ต้องอยู่ในกล้อง ตรงไหน
อ่านั่นแหละที่ชี้นะ
นี่เหรอ
อ่า
คือเห็นใหญ่มากเลยนะคะห้าเจ็ดท่านผู้ชมมองเห็นเป็นเลขอะไรก็ลองดูนะคะ ต้องดูในกล้องถึงจะเห็นนะคะ
อืมตรงนั้น
ก็มีคนที่มาทำโรงทานจากสังขะนะคะเขาได้โชคมาสองงวดแล้ววันนี้ก็นำคณะมาทำโรงทานนะคะอนุโมทนาสาธุด้วยค่ะพังแล้วพังหมดแล้วนะ
โดนน้ำ
พังหมดแล้ว
โดนน้ำนะ
โอ้ยขอโชคหน่อยเด้อผีเรือล่ม
อ้าวเลย
นี่เจอพี่อีนนะพี่อีน
รวมจากชุมชนบ้านฉลอง หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามบาทอยู่ในตะกร้า
พี่อีนเดี๋ยวมาขอโชคผีเรือล่มกันนะคะเดี๋ยวขอโชคผีเรือล่มนะคะ
ก็ ดูดูด้วยครับไม่ได้เอาคืนเจ้าของ
ก็รวยทุกวันแล้วกันเนาะ รวยทุกวันจนถึงวันที่สิบหก
ตะกร้าคนไหนที่ หยิบเอาไปที่ไม่ใช่ของตัวเอง ก็ดูด้วยครับมีปิ่นโตแล้วก็มี กุญแจรถอยู่ในตะกร้า
อุ้ยอุ้ย
ตัวไหนที่หยิบไปก็เอามาคืนเจ้าของด้วยที่ศาลา
เลขอะไรพี่ เลขสามเหรออันเดียวเหรอ
เออ เลขอะไร
มันเป็นคู่หรือเป็นอันเดียวอันเดียวสิเนาะเลขสาม
ครับการชี้แจง รายรับต่างๆแค่เพียงเท่านี้
อีกอีกไม้หนึ่งพี่เลขสาม
ก็ขอกราบสวัสดีครับ
เลขสามสองสามหรือเปล่า
สองสามไหมเขามีสองตัวเหรอ
อ่าสองตัว
เอาสองสามเลยไม้เดียวได้สองเลข <laughs> เลขพี่เนาะ พี่อิงไหว้วันไหนนี่ได้หกห้าศูนย์
หกห้า เมื่อวันพระเนี่ยพระใหญ่
เมื่อวันพระที่ผ่านมาอ๋อก็ผีเรือล่มก็ยังให้โชคอยู่
ค่ะ จ้า
โอ้ได้หกห้าศูนย์
วันพระมาหลายคนเนี่ยกลับมา วันพระใหญ่จุดธูปได้หกห้าศูนย์
โอ้เต็มเต็มถูกอีกแล้วพี่อิน ถูกอีกแล้วนะคะวันนี้ก็มีผู้คนมากมายนะคะมาทำบุญงานเพลสังฆทานนะคะ ฮะ นี่ไม้อะไรพี่
ไมยาที่มาทูบสามตัวนะ วิญญาณ
มาจากไหนอ่ะ
บอก
มาหรือยัง
ได้แล้ว เอามาจาก มีเขาเห็นวิญญาณอยู่ในต้นยาง
อ๋อเขาเห็นวิญญาณในต้นยาง
แล้วก็ อืมและมีคนถูกสามตัวตรงไง
อ๋อเขาถูกสามตัวตรงมาแล้วนะสำหรับต้นนี้นะคะ
อืม เขาก็เอามามาไว้ที่เรือล่มเนี่ยเห็นยิงเห็นไหมเนี่ยศูนย์ห้าเห็นไหม
อ๋อ โอ้นี่เหรอ
น่าเห็นไหมนี่ เนี่ยมายืนตรงนี้เนี่ยมาดูเนี่ย
อืม เอ้ยเห็นพี่เห็น
เออนี่เห็นไหม
เฮ้ยเต็มเต็มเลยศูนย์ห้า
ออกแล้วไงยิงไม่มาเมื่อวานเนาะ
ออก เนาะน่ะ
<laughs> เห็นไหมชัดมากเลยตัวใหญ่ด้วย
คือหญิงอ่ะหญิงไม่ได้มาเพราะป๋อง
ใครจะไปรู้งวดหน้ามาอีกก็ได้
ไม่สบาย อ่ะ
ฮะ
อุ้ย
โอเคโอ้ไว้
อุ้ยหนึ่งศูนย์ห้าพี่หนึ่งศูนย์ห้า
เออเบิ่งในโทรศัพท์ไหนคละเนาะชัดเนาะ
หนึ่งศูนย์ห้าเนาะโอ้โหออกไปแล้ว
อืมแบบนี้ นี่ก็ออกอีกได้
เนอะโอ้ยเขาเคยได้สามตัวตรงเอ้ยนี่นี่พี่อิงนี่อะไรเนี่ย
ถ่ายไปโอ้
เนี่ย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 
ไม่ได้ถ่ายแบบนี้นี่เรามาโทรศัพท์ในสัตว์ละ
นี่นี่นี่อะไรเนี่ยเหมือนเลขเลย ครูลองดูในโทรศัพท์นี่จะเห็นเลขไหมแปดแล้วเนี่ยแปดมาแล้วเนี่ย
เออนั่นนั่นตรงนั้น
ห้าแปดห้าแปดพี่ห้าแปด
เออเออเออ
ห้าแปดเนาะ
เอาเอามือออกไว้
ห้าแปดไหม
ไม่ไม่แล้วถ่ายแบบนี้นี่ถ่ายแบบนี้นี่แบบมาโทรศัพท์
ชัดมากเห็นเห็นเป็นเลขอะไรคะ
ไม่ชัด นี่นะ
เห็นเป็นเลขอะไร
ถ้ายิงมาเมื่อวานไงยิงจะได้เลขใส่นั่นเลยใช่ไหม รถที่
สาธุผีเรือล่ม ให้คนได้ทำบุญทำอะไรเนาะมีโชคมีลาภ
ไอ้แบบมาเส้นคลาเออนี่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 นอนนี่นี่เส้นคลา เออเออยับยับจะไหนถึงเอาแต่ขอเล่นไงนะ ไม่ใช่ไม่ใช่คือนั่น
นี่นะคะผีเรือล่มให้โชคนะคะ
นั่นนี่เนี่ยสามหก
พี่อิงอ่ะได้ทั้งหกเก้าได้ทั้งศูนย์ห้าเลยงวดนี้ห้าศูนย์
คิดมาให้เหรอ สามหก
สามหก
ป้าเห็นเลขอะไรป้า
เป็นสามหก
ป้าเห็นสามหกเหรอ
โอ้ เลขฟ้าลงเพิ่งเอามาเมื่อกี้ก็สามหกนะ
อ้าวเหรอ
อ่าเพิ่งเอามาเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อเลขฝาโลงก็สามหกในนี้ก็สามหก ชี้ชี้ข้างในชี้ข้างใน ตรงไหนสามหก
นี่ตรงนี้
ตรงนี้เหรอโอ้ชัดนะนี่
อืมชัดว่ะ
ดำเมี่ยมเลย
ถูกสองครั้งมามาถูกสองครั้งมานี่ถูกสอง
ออกมาที่นี่ถูกสองงวดแล้วโอ้ยทำไมหมานแท้ คนบ้านนี้บ่
อืมอยู่สังขะ
โอ้อยู่สังขะ
ตำบลสันแตก
โอ้มาขอโชคผีเรือล่ม
จะมา
ทำบุญเพลสังฆทานอ๋อทำโรงทานอนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ
ทำโรงทานแล้วก็แจก
โอ้มาไกลนะมาทำโรงทานนะคะนี่ก็มาทำโรงทานด้วยมาจากสังขะเลยมาไกลสังขะน้ำท่วมก็ยังมาช่วยเนาะ
เออ น้ำท่วมหรือสังขะ
อะไรคะ
มาประจำ
มาประจำ เขาบอกว่าเขาได้มาสองงวดแล้ววันนี้เลยมาทำโรงทานนะคะ ในบุญเพนสังฆทานนะคะ ก็อนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ
เป็นกลอง
โชคตรงไหนพี่ ในเรือเหรอ
ตอนนั้นได้สองหกตรงนี้
อ๋อ
มาถึงก็เห็นเลย
อ๋อมาถึงนี่คือเห็นเลย ถ้าเขาให้โชค
สามห้าได้ตรงนี้
โอ้
นี่แบบนี้ได้
ขนลุกเลยพี่พอพูดถึง
จริง
เขาเห็นไอ้หวานนั่งอยู่ตรงนี้
หวานมันไม่ได้ไปไหนหรอกมันอยู่แถวนี้
เฝ้าเรืออยู่แถวนี้ อุ้ยพี่ดูคนยิงลุก
เอาเรืออยู่คนลุกจริง
พี่
<laughs> หวานมันไม่ไปไหนหรอก
แล้วเขาตายอ่ะให้โชค
ให้โชคเลยอ่า
สองงวดติดสามแปด
นั่นแหละ
โอ้เต็มเต็มเขาบอกว่าเห็นนั่งอยู่ตรงนี้เหรอ
อ่า เขามากรีดยางตรงนี้ไหมพอตอนที่วันที่เขาเสร็จนะทำบุญเสร็จ
ขนลุกจนถึงอกแล้วเนี่ย
แล้วเขากรีดยางอ่ะเขาหันมาเห็นนั่งอยู่ใส่เสื้อสีดำผมยาวมันก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อ นางนางเฝ้า
น้องพ่อเลย
ทำหน้าที่อยู่
เวลามีงานอย่างนี้คิดถึงมันเนาะ
อืม
คิดถึงจริงเลย
ไปไวเกินก็ตอนที่เขาตายวันนั้นเราโรงทานเสร็จลูกหญิงป่วยเป็นไข้เลือดออกไปนอนโรงพยาบาล ไข้สูง
โรงทานพอดีโรงทานบ้านขนาดมนพอดีเลย
ก็นั่นแหละโรงทานแล้วก็รู้ที่พี่ไปบอกอะเนาะนั่นแหละ แล้วลูกหญิงก็ป่วยเป็นไข้เลือดออกก็ไม่ได้มางานศพ
มันก็ไม่ได้เป็นอะไรมันก็อยู่ธรรมดา
โอ้นานมากเป็นสิบวันเลยอะ
มันก็อยู่
มัน ไม้นี้นะคะเขาถูกสามตัวมาแล้วนะคะพี่ห้านี่ชัดจริงๆเนาะ
ห้าแหละห้า
เฮ้ยเฮ้ยแต่ทำไมหญิงเห็นนี่เหมือนแปดเจ็ดเลยอะ
อยากได้น้ำมันให้นะแม่ฮะน้ำมันให้กับเจ๊ไปกับน้ำมัน
ใช่ไหมตรงเนี้ยใครเห็นเป็นเลขอะไร
ฮะ
สามเจ็ดเนาะ
สามเจ็ดเหรอพี่อิง
นี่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  ข้างบนเจ็ดเจ็ดหก
อุ้ยครั้งนี้ก็ยังสามห้านี่สามเจ็ดไหมห้าเจ็ด เดี๋ยวเอาใหม่นะ
เอาไหม
เห็นไหมใครเห็นเลขอะไรใครเห็นเลขอะไร
เด็กห้าเยอะมากเลย
มีแต่ห้าแหละผีเรือล่มเนี่ย
จ้าห้าเลย
ผีเรือล่มเนี่ยมีแต่ห้าอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะ เต็งไม้เนี่ยเห็นเลขเยอะมาก เนี่ยเต็งเห็นเป็นเลขอะไร ห้าเจ็ดหรือสามเจ็ด เนี่ยสามห้าหรือเปล่า ใหญ่มากเลย เต็งเห็นเลขอะไร
ห้าเจ็ดมั้ง
สามแปดหกห้าเจ็ดเนาะฉันก็เห็นเป็นห้าเจ็ด
อืม
ห้าเจ็ด ข้างบนเนี่ยเห็นไหม ได้เลขไหมเอ่ย <laughs> ได้เลขกันหรือยัง
นี่ก็เป็นชุดที่ ผู้ที่ได้โชคได้ลาภนะครับ ก็นำมาถวายกันนะครับ
โอ้ ได้มาแล้วนะคะ เสี่ยงเซียมซีที่นี่ แค่หนึ่งเลข แค่หนึ่งไม้ได้สองเลขเลยนะคะสองแปดนะคะ สองแปด
สองแปด
ได้แล้วนะคะตอนนี้ก็คือ ขอโชคผีเรือล่มนะคะวันที่สิบหกตุลานะคะก็ได้สองแปดนะคะขอให้ทุกท่านร่ำรวยมีโชคหมานๆกันนะคะ ขอภาพนิ่งหน่อย เลี้ยงเก่งมากเลยนะคะบอลแอดมินเยอะมากแต่ไม่ไม่ขึ้นอย่างนี้ ทำไมเขาเลี้ยงเก่งจัง ถ่ายข้างในหน่อย บอลถ่าย